เราก็จะมาแนะนำท่าเต้นสุดคลาสสิกที่เออเซญ่าคิดว่าทุกโรงเรียนอะนะคะต้องมีท่าเต้นนี้ไม่ว่าจะเป็นตอนกีฬาสีหรือว่าตอนทำกิจกรรมวันแม่วันวิชาการอะไรก็แล้วแต่นะคะ
หรือหรือว่าพวกแดนเซอร์ปะ
หรือพวกแดนเซอร์นะคะนายก็ต้องเต้นท่านี้ค่ะเรามาดูกันเลยดีกว่านะคะหนึ่งสองสาม music เริ่ม ฝากกันต้องที่มีนะคะฝากกันต้องที่มีนะคะ
กับเขาแล้วค่ะ เลิกแล้วค่ะ
จริงวะ จริงวะ
หนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ
ทุกโรงเรียนต้องมี
เออ
สมัยนี้เรียนแล้วจ้าชะนีทุกนางที่เป็น
ไม่คิดมีใหม่หรอกค่ะ
lead หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่นางก็ต้องแบบว่า
มีแฟนกับเขาหนึ่งคนละพี่ก็ขี้บ่นจนหนูทนไม่ได้
บอก what
เช้ามาก็ปั่นแต่งานดึกดื่นถึงบ้านก็แทบคลานไม่ไหว
โอเคค่ะ และสะโพกก็ต้องอย่างนี้นะคะ สังเกตปะ สังเกตจะต้องแบบว่าใส่สุดพลังอะไรอย่างเงี้ยแล้วหน้าก็ต้อง happy ตลอดเวลา
เออต้องหน้าตรงหน้าตรง
เฮ้ยมีความสุขอะเฮ้ยเฮ้ยมีความสุขจริงๆคือกูเหนื่อยแล้วอย่างเงี้ยนึกออกว่าแล้วอาจารย์ก็ต้องบอกว่าสะโพกใส่อีกอย่างเงี้ยนึกออกว่าแล้วหน้าก็
ไม่แล้วมันจะมีแบบว่านี่ต่อทุก เออแล้วต้องพยักหน้าด้วยนะ
เลิกแล้วค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
เลิกกับเขาแล้ว
ไม่แล้วมันจะมีแบบเป็นทีมแบบว่าแล้วจะต้องมีอยู่คนหนึ่งจะต้องคอยเอ๊ะอย่างเงี้ย
เออ สามสี่ห้าหกเจ็ดไอ้สามสี่ห้าไอ้
ชายมากมายเหมือนหนูที่ยังหมายมุ่ง
เคลียร์นะคะชอบอะไรช่วยแชร์จิกจี้ไหมหรอสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
มาจุงหนู ร้อยคนก็ร้อยเล่ห์เหลี่ยมฉันเลยประเสียงที่หัวเกลียนเทียนไข